สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอรินนะคะ เขาทำอะไร ฮะ ลิน ไหนเมื่อกี้ทูนหัวทำอะไรเมื่อกี้ ทูนหัวนอนกลิ้งหญ้านะคะ นี่นี่นี่ดูไปเล่นคนเดียวดูดู
เล่นยาแม่ แม่ไม่ได้กินแล้วเล่นหมดแล้ว
เออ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 ห้าวห้าวห้าว ดูดูพี่อรินยืนรอแล้วเออดูดู มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าว ดู ดู ดูอริน ลินอริน ความเหงาอะนะ ดูเดินไปคนเดียวละ เดินไปนั่งอยู่คนเดียวเดินไปยืนอยู่คนเดียว สาวหน้าม้า <coughs> เนี่ยเป็นสาวหน้าม้านะคะเนี่ยดู เอ้ย ลินจ๋าหนูไม่มาเล่นด้วยเหรอ หนูไม่มาเล่นด้วยเหรอทูนหัว ก็ได้ยืนแล้วนะอันไหนให้ไหน ได้ ยืนดันไป ยืนดันไป กินไม่อั้นเลย ความทูนหัวไม่เล่นด้วยนะดู แหมเกี่ยวกาดด้วยแหม เดี๋ยวมองหน้าเดี๋ยวมองหน้า โอ้ย โอ้ยอย่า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 เจ็บ อย่า อยู่ดีๆอยู่ดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆ ลิน เล่น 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 เล่นเปื้อนเปื้อน เปื้อนอีกแล้ว <coughs> แน่ ไหนหนูมานี่สิมาเล่นดีมาเล่นดีๆก่อน <laughs> ลิน <coughs> ดูหน้านาง ลิน ลินเล่นบอลไม่เป็นค่ะอลินเล่นบอลไม่เป็นค่ะ อย่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย เย้ ดูสิ แน่ แน่ ไหนโอ้ เล่นอะไรแรงให้เยอะ อ่อนโยนไม่เป็นเรื่องไงเราอะฮะ อ่อนโยนไม่เป็นเรื่องไงลงไป ดูดูมายืนเออ มายกล้อให้ใครดูนี่ แน่ ได้ยินเสียงม้านะคะ แม่ป๊อบกลัวม้ามากๆ มันมัวจีน่ะหน้า <laughs> เออเดี๋ยวก็ถอดกางเกงออกหรอก ดูค่ะ ก็รอ ทูนหัวล่ะ ดูความทูนหัวกิน อุนจิแม่นะคะ อร่อยไหม นี่นะคะ กินโอ้ เต็มปากเลย ให้ดูดิเมื่อกี้อลินนางเอาขาไป กินมาแล้วกินมาแล้วอ้าว ห้าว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  <coughs> ได้ยินเสียงสิบล้อค่ะห้าวมาก ดูดูดูความวุ่นวาย ดูเราเออจะเอ๋ จะเอเห็นอลินไหม จะเอเห็นอลินไหมคะ <laughs> ดูดูมีความมุดออกมา เออ หยุดละ หยุดละ เออ เต็มมือเลยค่ะ อ้าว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  หูตั้งหางชี้ อันนี้หูไม่ตั้งนะคะหางชี้เฉย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ ต้องไปเก็บขี้ช้างแล้ว บ๊ายบาย